จะทำไก่ชิ้นนะคะ จะปั้นปั้นเป็นลูกกลมๆหน่อยแล้วยัดเข้าไปทำกับข้าวออเดอร์หนึ่งอ่ะ น่าจะใส่ประมาณสองก้อนเนี่ย ใส่ประมาณสองก้อน ถ้าทำสองออเดอร์ก็ใส่สี่ก้อน เราก็กะไว้เลยนะว่า มันก็ใส่ได้อยู่นะคะ มันก็ปั้นก้อนใหญ่ได้เป็นเนื้อไก่ชิ้นที่หั่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพลาสติกแรปนะคะ ก็เดี๋ยวไปใส่ช่อง freezer นะคะ รอยแล้วค่ะ เดี๋ยวแข็งแล้วเราก็จะมาแกะใส่ถุงซิปล็อกกันค่ะเสร็จแล้วค่ะ หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
And one, one and two.
อ๋อ one and two ไหน one ทำไง one bear one ทำไง ทำไงคะ หนึ่งทำไงคะ
Hmm.
สอง
No, we learning.
two
Four.
<laughs>
Three.
อ๋อ โอเค three
No, three. You put two and two makes three.
four two and two make four
No. No, three.
one two three four
Three. Look, two and two makes three.
โอเค.